พอใจยัง
พอใจแล้ว ไปไหนก็ไป
ฮะพูดว่าอะไรนะ
ไปไหนก็ไป ไกลๆรำคาญ
ก็กลับกลับ
สวัสดี
<laughs> ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับช่อง
บอย ขวัญถุง
วันนี้มาทำคลิปอะไร
คลิปเอาตามใจหนึ่งวัน
อูไม่ไหววันหนักมากวันหนักมากวันหนักมาก
วันหนักมาก
ลงไปปวดหลังเลยอีอ้วนทำไมจะหนักงี้วะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปตามใจหนูนิดหนึ่งวันนะครับผมเออก็คือคลิปที่แล้ว เราแพ้ไงกินอ่ากุ้งเผ็ดนะครับแพ้หนูนิดก็วันนี้ก็ต้องมาตามสัญญานะครับทุกคนตามใจหนูนิดหนึ่งวันนะครับผม อย่าแกล้งพี่หนักนะเข้าใจไหมพี่ไม่เคยแกล้งหนูนิดพี่ไม่เคยแกล้งหนูนิด
พี่ไม่เคยแกล้งหนูนิด
นะเออ
พี่บอยนิดปวดขา นวดให้หน่อย
หืมโบเป็นถาดในนี้ ได้ได้ได้ ทำเฉียวแน่
พี่บอยนิดหิวน้ำ
อีกแหละ รออยู่นี่เดี๋ยวมา อ๋อน้ำให้แกให้กินจุบะ เอานี่
นิดตัดสินใจแล้วอยากกินน้ำปั่น อยากกินน้ำปั่น อยากกินน้ำปั่น
อยากกินน้ำปั่น
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ไปซื้อน้ำปั่นให้คุณนายของเรานะครับผมเขาสั่งมาแล้วเราก็ทำตามใจเขา หนึ่งวันเองอดเอาแป๊บเดียว โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็สั่งน้ำปั่นแล้วนะครับก็คือรอก่อนนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็ฝนกำลังจะตกนะครับทุกคน จักแมนไทยถึงมือครับไปทาเอา น้ำปั่นไปให้น้องกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้น้ำปั่นมาแล้วนะครับผมก็คืออย่างดีอะครับน้องๆก็มีเฉาก๊วยด้วยนะครับผมแล้วก็เอาไปให้น้องกันเลยไปกัน ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วอะครับน้องๆ แค่น้ำปั่นเองพี่บอยก็ไปซื้อให้ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วอะครับเออแล้วก็ไปให้น้องกันเลย มาแล้วครับโอ้โหน้ำปั่นแบบอร่อยมากเลยนิดชอบมาก แล้วพี่แกะให้กิน
ดีมาก ดีมาก
ดีมาก
ดีมาก <laughs> โอ้โหน้องคุณให้ดีมากครับทุกคน
ป้อนนิดหน่อย
ได้ครับได้ครับคุณนายอ่ะกินตอนนี้กันเลย อืม อร่อยไหม
อร่อยมาก
เอ้ย เอาสินะ เอาเอา
หอมแก้มนิดหน่อยสิบที
ได้ดิ ได้ หอมแก้มสิบนาที หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า สิบ พอใจหรือยัง
พอใจแล้ว
อืมอ่ะกินเองเลยงั้นน่ะพอแล้ว
อิ่มแล้วอ่ะ
ฮะแค่นี้อิ่มแล้ว
อยากกินไอศครีมสิบอัน
สิบอัน
ฮะ
ทำไมเรื่องมากวะนึกว่าแกจะไม่เรื่องมากขนาดนี้นะ โอ้โห สิบอันนะ โอเคนั้นไปฝนก็ยิ่งตกอีกครับทุกคน คลิปนี้ทุกคนต้องสงสารบอยแล้วแหละ น้องทำเราแบบไปซื้อนั่นไปซื้อนี่มาให้อยู่เนี่ย โอเคไปซื้อไอติมให้น้องกัน ก็โอเคนะครับทุกคนทุกคนก็ดู ไม่สงสารพี่บอยเลยเหรอครับดูดิฝนก็ตกหนักได้ขี่รถใหญ่ไปแล้วทีนี้ ทำไมน้องทำร้ายพี่บอยอย่างนี้อืม งั้นเราไปซื้อให้น้องกันยังไงเราก็ต้องไปให้สุดอะครับทุกคนไปซื้อไอติมกัน ตอนนี้บอยก็ได้ซื้อไอติมสิบไม้สิบแท่ง ให้หนูนิดแล้วนะครับทุกคนก็คือไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเพราะว่าฝนมันตกหนักมากเลยครับทุกคน แต่ก็พี่บอยก็ดิ้นรนไปซื้อไม้นิดจนได้นะครับผมนี่ไง คือว่าคลิปนี้ลงทุนมากเลยนะทุกคนเพื่อน้องไงแล้วก็เพื่อนน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนแหละครับขอมาก็จัดให้ได้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ขอขับรถก่อนนะครับไปเจอกันที่บ้านนะครับ นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ซื้อไอติมมาครบ สิบไม้แล้วนะครับทุกคนตามหนูนิดขอร้องมานะครับผมแล้วก็เอาเตรียมไปให้หนูนิดก่อน
Okay.
อย่าใช้อะไรพี่อีกนะขอร้องแหละ เหมือนทาสเลยทุกคนน้องแม่งบอกแล้วว่าหนูนิดมันแสบมาก นี่นะครับผมสิบอันนะครับ เอาไปให้น้องกันนี่นะครับผมนางเอกของเราก็อยู่ตรงนี้นะครับเออ อ่าคุณหนูซื้อมาให้แล้วสิบอันพอใจไหม
พอใจ
พอใจไหม
พอใจ
กินหมดไหมต้องกินให้หมดนะซื้อไหมแล้วกินให้หมดนะดูนี่เยอะไหม
เยอะ
เออ เป็นเป็นเด็กดีขนาดนี้ต้องหอมแก้มหนูบอยแล้วนะ <laughs> โอเค อ่ะ
ฝนมันตกตอนนี้นิดยังไม่ ไม่กินอ่ะ ไป ไปแช่ตู้เย็นให้นิดก่อน
อืม ครับลูกพี่ครับ นี่นะครับทุกคนดูคนมันแกล้งเรามานี่ ตามจริงแล้วมันไม่ได้หิวหรอกดูขนาดน้ำปั่นมันยังไม่กินเลยทุกคนคิดดู เห็นไหมทุกคนเห็นไหมว่าหนูนิดน่ะมันอยากแกล้งพี่ ทุกคนคิดว่าหนูนิดแบบ เป็นเด็กน้อยน่ารักอย่างนี้เห็นพี่บอยแกล้งพี่จะบอกว่ามันแสบมากดูดิมันยังไม่กินอะไรเลยซื้อนี้มามันก็ไม่กินน่ะ เออ เราคลิปหน้ามันต้องเจอพี่แล้วแหละคนแบบนี้อ่ะ
พี่บอยเปิดหนังให้หน่อย
เสียบปลั๊กแล้วบ่
ยัง
ว้าย เปิดให้แล้ว
เอาช่องการ์ตูน
ฮะฮะฮะ
เอาช่องการ์ตูน
มันอยู่ใส่ละการ์ตูนนี่ให้ว่าได้เบิ่งโทรทัศน์เทืออยู่ ควาย เรื่องมากเท่านี้
เอาการ์ตูน
โอ้ มันอยู่ช่องไหน
แปดสี่
แปดสี่ เปิดให้แล้วพอใจยัง
พอใจ
พอใจยัง
พอใจแล้ว ไปไหนก็ไป
ฮะพูดว่าอะไรนะ
ไปไหนก็ไป ไกลๆรำคาญ
โหรำคาญพี่
ใช่
พูดแล้วนะ
อือฮะ
ฮะ
สงสารแกด้วย
โอ้โหน้องน่ารักอยู่แล้ว โอเคงั้นหมดแล้วนะพี่จะปิดคลิปแล้ว โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็จบไปแล้วนะครับผมตามใจหนูนิดหนึ่งวันนะครับอืม
เดี๋ยวเอาไอติมให้นิดกินหน่อย
ว้ายเรื่องมากอีกแล้วเลยนี่ มันเรื่องมากจริงๆอะครับทุกคนเหลือใจว่ะ อาปาก เออ อืมอร่อยมาก
เฮ้
อืมอร่อยมาก โอเคครับทุกคนคลิปอ่าคลิปอะไรนี่เขาชื่อคลิปชื่อคลิปว่าอะไร
บอยขวัญถุง
ไม่ใช่ ชื่อคลิป ตามใจหนูนิดหนึ่งวัน พอใจยัง
พอใจแล้ว
อืมหนูนิดพอใจแล้วนะ งั้นเราก็จะไปแล้วนะ อยากให้ทุกคนกดไลค์กด subscribe ให้หนูนิดแล้วก็บอยด้วยนะครับผม
Okay.
สำหรับคลิปนี้เราก็จะไปแล้วนะ
บาย
บาย